เสียงแก้วกาแฟกระทบจานดังแคร้ง คุณภพเงยหน้าจากหน้าจอแท็บเล็ตเล็กน้อย แสงสะท้อนจากไอเดียปฏิวัติวงการที่เพิ่งผุดขึ้นมาในหัว ยังวาววับกว่าแสงแดดยามบ่ายที่ส่องผ่านกระจกคาเฟ่หรูย่านทองหล่อ เคยคิดไหมว่า คนเราสามารถทำงานได้ แม้ในขณะที่ไม่ได้กำลังทำอะไรเลย นี่แหละคือปรัชญาเบื้องหลังความสำเร็จของคนรุ่นใหม่ที่แท้ทรู คุณภพผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลระดับจักรวาลและเครือข่าย connection แน่นปึก ไม่แพ้เครือข่ายมือถือ ห้าจี กำลังขมักเขม้นกับการสร้างสรรค์บทความลงบล็อกส่วนตัวในหัวข้อ แปด วิธีทำเงินล้านจากอากาศธาตุแค่หายใจก็รวยได้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสร้าง Personal Branding ให้ดูเป็นกูรูด้านการเงินที่เข้าถึงง่ายแต่จับต้องยาก เขาคือผู้บุกเบิกในสิ่งที่เรียกว่า ธุรกิจลม ธุรกิจที่จับต้องไม่ได้ แต่ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำจากการสร้างภาพ และการสร้างแรงบันดาลใจ วันนี้คุณภพมีนัดสำคัญกับนักลงทุนที่มีศักยภาพ ซึ่งคุณภพบรรยายว่าเป็น Angel Investor ที่เข้าใจโลกดิจิทัลและพลังของคำว่า disrupt คุณภพไม่ได้มีผลิตภัณฑ์ที่ชัดเจน แต่เขามี Ecosystem ของ Solution ที่จะมา synergize กับ Pain Point ของผู้คนในยุคนี้ ฟังดูซับซ้อนใช่ไหม คุณภพก็ว่างั้นแหละ ยิ่งซับซ้อนยิ่งดูฉลาด โปรเจกต์ของผมคือ แพลตฟอร์มบริหารจัดการความสุขส่วนบุคคลแบบองค์รวมด้วย A I และบล็อกเชนครับ คุณภพเริ่มพรีเซนต์ด้วยน้ำเสียงมั่นใจ เราจะใช้ A I วิเคราะห์ข้อมูลอารมณ์ของคุณ แล้วแนะนำกิจกรรมสร้างสุขที่ปรับให้เข้ากับคุณโดยเฉพาะ ส่วนบล็อกเชนจะเข้ามาช่วยในเรื่องความโปร่งใสของความสุข คุณจะรู้ได้ทันทีว่าความสุขที่คุณได้รับนั้นมีคุณภาพและตรวจสอบได้ครับ นักลงทุนสูงวัยที่นั่งอยู่ตรงหน้า มองคุณภพผ่านแว่นตาหนาเตอะด้วยความงุนงงคล้ายกำลังดูหนังต่างดาว แล้วมันคืออะไรอะ คุณภพไม่สะทกสะท้าน เขายิ้มเล็กน้อยแบบผู้รู้โลก มันคืออนาคตครับ เราไม่ได้ขายสินค้า เราขายประสบการณ์การเป็นสุขที่พิสูจน์ได้ คิดดูสิครับ ในยุคที่ทุกคนเครียดกับการทำงาน การจราจรหนี้บัตรเครดิต และการเป็นคนดีของสังคม แพลตฟอร์มของเราจะบอกคุณว่า แค่คุณตื่นเช้ามาดื่มน้ำอุ่น เปิดเพลงบรรเลงเดินบนลู่วิ่ง สิบห้า นาที แล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียพร้อมแคปชั่น Good Vibes Only คุณก็แฮปปี้แล้วครับ A I จะยืนยันว่านี่คือความสุขที่แท้จริงครับ นักลงทุนพยักหน้าช้าๆ แล้วผมจะได้อะไร แน่นอนครับ R O I มหาศาล คิดดูสิครับ ทุกคนต้องการความสุข ทุกคนอยากรู้ว่าตัวเองมีความสุขจริงหรือเปล่า แพลตฟอร์มของเราคือคำตอบ เราจะเก็บค่าสมาชิกรายเดือน ค่าโค้ชส่วนตัว ค่าคอร์สปลดล็อกศักยภาพความสุขที่ซ่อนอยู่ และอาจจะมี N F T ความสุขในอนาคตด้วยครับ คุณภพอธิบายเราเร็วราวกับเครื่องจักร จู่ๆเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ของคุณภพก็ดังขึ้นมา เขาหยิบขึ้นมาดูแล้วยิ้มแห้งๆ ขอโทษครับ พอดีคอนเทนต์บล็อกของผมมีคนอ่านเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ใน สาม นาที นี่คือ engagement ที่ผมพูดถึงครับ นักลงทุนถอนหายใจยาว พลางหยิบแก้วกาแฟขึ้นจิบ คุณภพครับ ผมว่าคุณควรจะเริ่มต้นจากอะไรที่จับต้องได้มากกว่านี้ เช่น ขายกาแฟในร้านคุณนี่แหละ คุณภพส่ายหน้าช้าๆ พร้อมรอยยิ้มกรุ้มกริ่ม โอ้ยแบบนั้นมันโอ s คูลไปแล้วครับ ยุคนี้ต้อง disrupt และที่สำคัญผม work from anywhere ครับ ร้านกาแฟไม่ใช่ออฟฟิศของผม แต่มันคือ space สำหรับ ideation และ networking ครับ คำถาม หากคุณเป็นนักลงทุน คุณจะตัดสินใจ disrupt กระเป๋าสตางค์ของคุณเพื่อโปรเจกต์ความสุขตรวจสอบได้ของคุณภพหรือไม่ หรือคุณคิดว่า ความสุขที่แท้จริงควรเริ่มต้นจากอะไรที่เรียบง่ายกว่านั้น มาแชร์ความคิดเห็นกันหน่อยสิครับ